สวัสดีค่ะ มาพบกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีคำแนะนำในการเตรียมเอกสารในการออกรถนะคะว่าอาชีพเหล่านี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อาชีพที่เรานำมาเสนอวันนี้นะคะ ก็มีสี่อาชีพหลักๆนะคะ ก็มีอาชีพดังนี้ค่ะ อาชีพพนักงานบริษัท อาชีพพนักงานราชการนะคะ ก็จะต้องมีเอกสารในการออกรถก็คือสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ และก็มีสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลังหกเดือนด้วยนะคะ อาชีพที่สองนะคะ ก็คืออาชีพผู้รับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้างหรือว่ารับต่อเติมบ้านนะคะ ก็จะมีเอกสารก็คือบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็สัญญาจ้างงานหรือทวิห้าศูนย์ และสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลังหกเดือนค่ะ และอาชีพที่สามนะคะ ก็คืออาชีพค้าขายนะคะ หรือเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็คือมีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน ใบจดทะเบียนการค้าหรือสัญญาเช่าร้าน หรือใบเสร็จซื้อของค่ะ และสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลังหกเดือนค่ะ และอาชีพที่สี่นะคะ ก็คืออาชีพเกษตรกรนะคะ ก็มีเอกสารนะคะ ก็คือบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดินทำกิน สัญญาเช่าที่ดินนะคะ แล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลังอีกหกเดือนค่ะ และนี่นะคะก็คือเอกสารในการออกรถยนต์เบื้องต้นนะคะของแต่ละอาชีพนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขธนาคารจะแตกต่างกันออกไปอย่างไรนะคะ แล้วเราหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ